รูปแบบการเป่าปี่พื้นบ้านภาคใต้ของครูอำนาจ นุ่นเอียด ขั้นฝึกทักษะพื้นฐาน ขั้นฝึกทักษะพื้นฐาน เป็นการเตรียมความพร้อมของผู้เรียนที่ไม่มีพื้นฐานด้านการเป่าปี่พื้นบ้านภาคใต้มาก่อน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว เป็นไปตามขั้นตอนจากง่ายไปหายาก เริ่มตั้งแต่การฝึกนั่ง การจับเลาปี่ การอมลิ้นปี่ วิธีการปฏิบัติเสียง และวิธีการฝึกไล่เสียง ซึ่งมีรายละเอียดในแต่ละขั้นตอนดังต่อไปนี้ ท่านั่ง สำหรับท่านั่งของผู้บรรเลงปี่พื้นบ้านภาคใต้ ตามรูปแบบของครูอำนาจ นุ่นเอียดนั้น จะนั่งในท่าขัดสมาธิ โดยยกปลายเท้าซ้ายหรือขวา ตามแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล ลำตัวตั้งตรง คอตั้งไม่ก้มหน้า ให้เงยหน้าแต่พองาม ไม่ห่อไหล่ เพื่อให้เกิดความสง่า ซึ่งในการนั่งลักษณะนี้ ครูอำนาจ นุ่นเอียดให้เหตุผลว่า เป็นท่านั่งที่สบาย และจะช่วยในเรื่องของการระบายลมได้ดีขึ้น และเกิดความคล่องตัวในการเป่าปี่ได้ดี การจับเลาปี่ การจับเลาปี่จะใช้มือซ้ายจับด้านบน และมือขวาจับด้านล่าง แต่สำหรับลูกศิษย์ที่มาฝึกกับครูอำนาจ นุ่นเอียด ท่านจะไม่ได้บังคับว่าจะใช้มือข้างใดจับด้านบนหรือด้านล่าง แล้วแต่ความถนัดของผู้เรียน การจับเลาปี่จะใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางของทั้งสองมือสำหรับเปิด ปิดรูบังคับเสียง ส่วนนิ้วหัวแม่มือของทั้งสองมือ จะใช้รองรับน้ำหนักของเลาปี่ เรียกว่านิ้วค้ำ ในขณะจับเลาปี่นั้น แขนทั้งสองข้างไม่กางหรือหนีบจนเกินไป การอมลิ้นปี่ ลักษณะการอมลิ้นปี่ของปี่พื้นบ้านภาคใต้ ตามรูปแบบของครูอำนาจ นุ่นเอียด ใช้วิธีการอม โดยใช้ริมฝีปากคาบให้ติดกับปลายของลิ้นปี่ อมลิ้นปี่เข้าปากให้ลึกประมาณ 1 ใน 4 ของลิ้นปี่ทั้งหมด ให้ลิ้นปี่อยู่ระหว่างริมฝีปากบน และริมฝีปากล่าง แล้วเม้มลิ้นปี่ไว้ การเม้มลิ้นปี่ไม่ต้องเม้มแนบสนิทมาก เพราะการเม้มแบบแนบสนิทนั้นจะทำให้ลิ้นปี่แฟบและเสียงจะขาดหายไป วิธีการปฏิบัติเสียง ช่วงเสียงของปี่พื้นบ้านภาคใต้ จะมีทั้งหมด 4 ระดับ คือ ช่วงเสียงระดับต่ำ ช่วงเสียงระดับกลาง ช่วงเสียงระดับสูง และช่วงเสียงลูกยิ่ว โดยใช้นิ้วเปิดปิด และใช้ระดับลมที่แตกต่างกันในการบังคับ สามารถแบ่งระดับช่วงเสียงของปี่พื้นบ้านภาคใต้ได้ดังนี้ ช่วงเสียงระดับต่ำมีหนึ่งช่วงเสียง ได้แก่เสียงทีต่ำ มีลักษณะวิธีการปฏิบัติเสียงดังนี้ เสียงระดับทีต่ำ ให้ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางของทั้งสองมือ ปิดรูทั้งหกรู และเป่าบังคับลมเบาๆ ช่วงระดับเสียงกลาง มีทั้งหมดเจ็ดช่วงเสียง คือ เสียงโด เร มี ฟา ซอล ลา และที มีลักษณะวิธีการปฏิบัติดังนี้ เสียงโดระดับกลาง ให้ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางของทั้งสองมือ ปิดรูทั้งหกรู โดยนิ้วนางมือล่างปิดครึ่งรู และเป่าบังคับลมเพิ่มขึ้นจากเสียงทีต่ำเล็กน้อย เสียงเรระดับกลาง ให้ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางของมือบน และนิ้วชี้ นิ้วกลางของมือล่าง ปิดรูปี่ ส่วนนิ้วนางมือล่างเปิดนิ้วไว้ แล้วเป่าบังคับลมเพิ่มขึ้นจากเสียงโดกลางเล็กน้อย เสียงมีระดับกลาง ให้ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางของมือบน และนิ้วกลางมือล่าง ปิดรูปี่ ส่วนนิ้วชี้และนิ้วนางมือล่างเปิดรูไว้ แล้วเป่าบังคับลมเพิ่มขึ้นจากเสียงเรกลางเล็กน้อย เสียงฟาระดับกลาง ให้ใช้นิ้วชี้ และนิ้วกลางของมือบน ปิดรูปี่ นิ้วนางมือบน และนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางมือล่าง เปิดรูไว้ แล้วเป่าบังคับลมเพิ่มขึ้นจากเสียงมีกลางเล็กน้อย เสียงซอลระดับกลาง ให้ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลางมือบน และนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางมือล่าง ปิดรูปี่ไว้ นิ้วนางมือบน เปิดรูปี่ไว้แค่เพียงนิ้วเดียว แล้วเป่าบังคับลมเพิ่มขึ้นจากเสียงฟากลางเล็กน้อย เสียงลาระดับกลาง ให้ใช้นิ้วกลาง นิ้วนางมือบน และนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางมือล่าง เปิดรูปี่ ส่วนนิ้วชี้มือบนปิดรูปี่ไว้ แล้วเป่าบังคับลมเพิ่มขึ้นจากเสียงซอลกลางเล็กน้อย เสียงทีระดับกลาง ให้ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางของทั้งสองมือ เปิดนิ้วทั้งหมด แล้วเป่าบังคับลมเพิ่มขึ้นจากเสียงลากลาง ช่วงระดับเสียงสูง มีทั้งหมด 7 ช่วงเสียง คือเสียง โด เร มี ฟา ซอล ลา และที มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ เสียงโดระดับสูง ให้ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางของทั้งสองมือ เปิดรูไว้ทั้งหมด แล้วเป่าบังคับลมเพิ่มขึ้นจากเสียงที เสียงเรระดับสูง ให้ใช้นิ้วกลาง นิ้วนางของมือบน และนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางมือล่าง ปิดรูปี่ไว้ และนิ้วชี้มือบนเปิดรูไว้ แล้วเป่าบังคับลมแรงเพิ่มขึ้นจากเสียงโดสูง เสียงมีระดับสูง ให้ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางของมือบน และนิ้วชี้ นิ้วกลาง มือล่าง ปิดรู แต่นิ้วชี้บนปิดแค่ครึ่งรู และเปิดนิ้วนางมือล่าง แล้วเป่าบังคับลมแรงเพิ่มขึ้นจากเสียงเรสูง เสียงฟาระดับสูง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางมือบน และนิ้วชี้มือล่าง ปิดรู แต่นิ้วชี้มือบนปิดแค่ครึ่งรู และนิ้วกลางกับนิ้วนางมือล่าง เปิดรูไว้ แล้วเป่าบังคับลมแรงเพิ่มขึ้นจากเสียงมีสูง เสียงซอนระดับสูง ให้ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง มือบน ปิดรูปี่ และนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง มือล่าง เปิดรูไว้ แล้วเป่าบังคับลมแรงเพิ่มขึ้นจากเสียงฟาสูง เสียงลาระดับสูง ให้ใช้นิ้วชี้มือบน ปิดรูปี่ และนิ้วกลาง นิ้วนาง มือบน นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง มือล่าง เปิดรูไว้ แล้วเป่าบังคับลมแรงเพิ่มขึ้นจากเสียงซอนสูง เสียงทีระดับสูง ให้ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางทั้งสองมือ เปิดนิ้วไว้ แล้วเป่าบังคับลมแรงเพิ่มขึ้นจากเสียงลาสูง ช่วงเสียงลูกยิ่วมีทั้งหมด2ช่วงเสียง คือเสียงโด และเสียงเร มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ เสียงโดลูกยิ่ว ให้ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางของทั้งสองมือ เปิดรูปี่ทั้งหมด แล้วเป่าบังคับลมแรงเพิ่มขึ้นจากเสียงทีสูง เสียงเรลูกยิ่ว ให้ใช้นิ้วชี้มือบน และนิ้วกลาง นิ้วนางมือล่าง เปิดรูปี่ นิ้วกลาง นิ้วนางมือบน และนิ้วชี้มือล่างปิดรูไว้ แล้วเป่าบังคับลมเพิ่มขึ้นจากเสียงโดสูง การฝึกทักษะการเป่าปี่พื้นบ้านภาคใต้ ตามแนวทางของครูอำนาจนุ่นเอียด มีแบบฝึกทั้งหมด3รูปแบบดังนี้ แบบฝึกที่ 1 การเป่าไล่เสียงโน้ตตัวเดียว เริ่มจากเสียงโดต่ำไปหาโดสูง และโดสูงหาโดต่ำ เป่าในลักษณะช้า เปรียบเสมือนอัตราจังหวะ3ชั้น เป็นการฝึกกำลังลมในการเป่า เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะในการควบคุมระดับลมให้นิ่ง ตรงกับระดับเสียงในแต่ละตัวโน้ต และเป็นการฝึกเปิดปิดรูปี ซึ่งเป็นการฝึกในขั้นพื้นฐานของครูอำนาจนุ่นเอียดที่ถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ ดังแบบฝึกที่1แบบฝึกที่2 การเป่าไล่เสียงแบบตอดลิ้น ต่อเนื่อง3เสียง เป่าความเร็วระดับกลาง หรือเปรียบเสมือนอัตราจังหวะ2ชั้น ซึ่งเป็นการฝึกที่ครูอำนาจนุ่นเอียดใช้ถ่ายทอด เพื่อให้ผู้เรียนฝึกเทคนิคการตอดลิ้น และฝึกควบคุมระดับลม ดังแบบฝึกที่2แบบฝึกที่ 3 การเป่าไล่เสียงแบบเรียงตัวโน้ตต่อเนื่อง3เสียง เช่น โด เรมี เรมีฟา เป็นต้น การเป่าไล่เสียงขึ้น และการเป่าไล่เสียงลง เพื่อฝึกความคล่องแคล่วในการเปิดปิดนิ้ว และเพิ่มความแม่นยำในการไล่ตัวโน้ต ดังแบบฝึกที่3